ซื้อมาเป็นถุงๆเลย ค่ะอันนี้เพราะแม่น้องอาร์ม ค่ะอันนี้มาซื้อมาให้ร้านนี้อร่อยมากซื้อประจำ แล้วก็มีนี่ด้วย แล้วร้อนเลยเมื่อกี้นี้ ตามตีนที่ข้างถนนนะซื้อประจำร้านนี้อร่อย ค่ะคนไข้มันก็เพิ่มเลย คนไข้คนพ่อมันก็เพิ่มนั่นแหละ ขอบคุณมากนะ อันนี้ของพี่แดงนะเอามาให้ด้วย เอาเพิ่ม ดีหน้ามาให้มาดี จ้า
เนาะเนี่ยนะคะ
อันนี้ห้าร้อยชิ้นค่ะ
ห้าร้อยชิ้นนะคะห้าร้อยชิ้นวันนี้
อัดเป็น
พวกเราพี่น้องก็อิ่มอีกแล้ว
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
นะอิ่มอีกแล้วแม่เมื่ออีมันเร็วๆนี้เอง
ค่ะ
ส้มตำนะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก
ส้มตำไก่ย่างขนมนมเนย
ขนมนมเนยมาวันนี้ขนมอีกแล้วสิ้นเดือนพอดีเป๊ะเลยนะ
ผลไม้ ค่ะ
พวกเราสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจอะนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ว่าเอาพี่ยาก็ขอเป็นตัวแทนอาจารย์หมอสองท่านด้วยเนาะขอให้พี่สุกัญญาเบลเยียมนะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ทองสมความปรารถนาเนาะแล้วก็ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยด้วยนะคะเงินทองเรามีเหลือเฟือไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเงินทองเราก็เยอะอยู่แล้วถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเงินก็จะร่อยหรอไปนะคะให้สุขภาพ พี่สุกัญญานะคะแข็งแรงด้วยนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปอยู่กับพวกเราไปจนแบบว่าไม่รู้ใครจะไปกันข้างนึงนะ
ค่ะ
นะคะอยากขอขอบคุณแทนอาจารย์หมอสองท่านด้วยเนาะ วันนี้วันพระจะเงียบนิดนึงแม่มะลินะคะเพราะว่าวันนี้วันพระเราไม่ได้รับไม่อยู่แล้วแต่ถ้าคุณหมออยู่ก็ก็จะนั่นให้ถ้าอยู่นะ ถ้าไม่อยู่ก็ ไม่ได้ดูนะคะต้องมาวันอื่น นี่นะคะ กินนะสี่ร้อยใช่ไหมแม่
ห้าร้อยค่ะ
ห้าเออห้าร้อยวันนั้นบอกสี่ร้อยนี่เหรอ
เออ ก็สั่งวันนั้นเนี่ยไม่ได้เอามาก็มาวันนี้ไง
สี่สี่ร้อยไม่ก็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 พ่อข้ามวันไงพอดีมันเลยงอกไปอีกอีกอีกร้อยหนึ่งนะจากสี่ร้อยเป็นห้าร้อยอ่าไม่เป็นไรค่ะเราชอบอยู่แล้วเพิ่มเราเราไม่อยากให้ลดนะคะอยากให้เพิ่มนะคะอยากให้เพิ่มวันนี้พี่น้องๆเราทุกคน
เออ
ค่ะ
นี่ดีใจกันไหมพวกเราได้กินขนมอีกแล้วเย็นนี้
ดีใจค่ะ
ใจค่ะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะขอบคุณค่ะ
ให้สัญญาณตอบรับหน่อยดิ ฝั่งฝั่งนั้นเงียบกริบเลยไม่รู้มัน
เอา
ใช้ซิมอะไร
ดีใจค่ะดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ
เออ
ดีใจค่
ดีใจ
เออเอามาฝั่งนี้
ะ
ดีใจขอบคุณ
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่สุกัญญาพี่สุกัญญา
แต่ไอ้ฝั่งนู้นมันมีจิตวิญญาณหรือเปล่าวะน่ะ
เจริญรุ่งเรืองนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่
ขอบขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณขน
เออ
ะ
เออนี่
มหน่อยขอบคุณขนมสำหรับขนมหน่อย
หนุ่มๆเดี๋ยวเย็นนี้ได้กินขนมนะดีใจไหมลูก
ดีใจไหมคะ
เออ เออมึงตอบสักนิดหนึ่งก็ยังดี
ขอบคุณเดี๋ยวพูดว่าขอบคุณ
น้องเนมมาสวัสดีแม่มาได้หรือยังมาลุกมา
น้องเนมเนี่ยรู้รู้เลยน้องเนม
แหมนั่งเฉยเลย
ครับ
เออ จะกิน
ต
อะไรนะ อะไรนะ
ส้มตำมาวันที่สิบลูก
อืม
ครับวันที่
วันนี้ก็เอาขนมมาลูกแหมเอาขนมมาถามส้มตำ
เอาขนม
ติดใจส้มตำซะแล้ว
ครับโดนัทครับครับ เดี๋ยววันที่สิบ
อืมดูนะ
ส้มตำ
แม่มะลิถามที่วันนี้จะจะกินกี่อันถาม
วันนี้จะกินกี่อันเนี่ยดูดิเยอะแยะเลย
เดี๋ยวดูดิดูดิ
สามอันอิ่มเลยลูก
จากสามเป็นห้าเลย
ค่ะ
ติงติงเปิดไว้ในที่ครัวเลยก็ได้ลูก
เก่ง เอาสิบเลยจ้ะ
ไปที่ครัวเลยก็ได้ ได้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 เอาออยได้ออยออย
แม่
ออยออยลุกไปเอาไว้ในครัวคุณหมอเลยวางบนบนบนโต๊ะกินข้าวในครัวเออ
ชอบเปล่าชอบชอบโดนัทแม่น้องอาร์มเปล่า
ชอบไหม
ชอบครับชอบ
เออครัวคุณหมอเนี่ยเปิดประตูเข้าไปก็วางบนโต๊ะกินข้าวเลยออย
ขอบคุณ ระวังหล่นนะ
เออ
ขอบคุณครับคุณสุกัญญา
การหายใจด้วยเดินอ่ะอย่าให้ร่วง
ครับจากเบลเยียม
ม่วมกระโทก
จากเบล
เบอร์เยี่ยม
เอ๊ะ
เบลเยียมลูก
เบลเบลเยี่ยม
ด้วย
เบลเยียมค่ะ
เออ
ครับที่เอาขนมมาให้น้องเนม
อ่าน้องเนมบอกพี่สุกัญญาเลยวันนี้หนูจะกินกี่อันลูก
อ่า
เออเมื่อกี้ตอบมะลิแม่มะลิไปห้าอัน
ห้าอัน
ตอนนี้เริ่มเพิ่มมาเป็นสิบอันแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวถามอีกก็จะลอกเป็นกล่องนะคันนี้ ใช่ไหม โอเคได้กินได้พี่สุกัญญาดีใจแล้วเห็นได้กินเอ่อพวกเราได้กินอิ่มกินอะไรกันเนาะ ดีใจด้วยนะลูกเนาะ วันนี้แค่ขนมนะลูกนะส้มตำไม่เกี่ยวนะลูก
ค่ะ
เออ
ส้มตำไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ติดใจส้มตำซะอีกแล้ว
เดี๋ยวส้มตำอีกสิบวันให้กิน
เออ
นะคะ ครับ
เออใช่ ใจไหมแม่
รู้จักไปหมดเลย
นี่แหละเขาเป็นอย่างนี้แหละเออถามคำก็ตอบคำก็ไปเขาเรื่อยๆได้
มีความสุข
นี่ฝึกนี่เขาให้เขาอยู่กับเนี่ยผู้ป่วยทั่วไป อยู่ทั่วไปจะไม่มีกันว่าเออ
เก่ง
เอาใจไม่งั้นอยู่ไม่ได้
อืมค่ะ
ถ้าเขาเอาใจเขาเจ็บตอนไหนไม่เอาใจเขาขัดใจมันมันจะมีอาการ
ค่ะ
เราจะให้เขาอยู่แบบนี้ทั่วไปอย่างนี้ทุกคนนะ
เขาฟังนะป้ายาพูด
ค่ะเขารู้เรื่องรู้เรื่อง
แม่แม่อามซื้อขนมมาฝากด้วยในรถ ซื้อเลซื้อไอ้เบนเบนเบมอะไรเนี่ย
ได้เลยแม่ ได้เลยเนี่ยที่แค่ติ
เดี๋ยว
เอาเลยก็ได้
เอาเลยนะ เนี่ย
เออให้เขาเลย
นี่ด้วย
ให้เขาไปเลย
อันนี้มานี่
อ่ะน้องเนมลงมา มามาน้องลมนี่มาน้องลมนี่มันแดดร้อนนี่ตรงนี้ยืนรอแม่นี่ตรงนี้
เดินเข้ามานี่
นี่เดี๋ยวเขามาลงร่มนี่ลงร่มเออแดดมันร้อนลูกเออ ร่มร่ม มีของฝากตลอดเลยแม่มะลิ
นี่ของน้องเนมอ่ะแม่บอกว่าจะเอาอะไร
อืมมีของฝากให้
นี่
น้องเนมตลอดเลยทั้งีลูกทั้งหลานเลยอ่ะ
อันนี้ม ใช่เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้หนูชอบป่ะ
ชอบ
เขาเขาสั่งไว้
แล้วมีอะไรที่ไม่ชอบบ้างอ่ะ
เขาชอบของเขา
น้องเนมไม่ชอบอะไรบ้าง
มีอะไรที่บอกว่าไม่ชอบมีมั้งไหม
มีมีอะไรที่ไม่ชอบอ่ะดูที่มีป่ะ
มีไหม
มีไหมดูดิ
มีมีที่
มีไหมที่บอกไม่ชอบมีไหม
ชอบไหมไม่ชอบป่ะ
ชอบอ่า
ชอบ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 
เยอะแยะเลย
ชอบทั้งนั้นอ่ะมีอะไรที่ไม่
ดู
อันนี้ชอบไหม
ชอบอ่ะ
ชอบอืม
อืมชอบทุกอย่างเลย
เดี๋ยวดูดีๆ มีอะไรที่ไม่ชอบบ้างอ่ะ จะได้เอาออก
มีไหมมีไหมอันไหนที่หนูไม่ชอบบอกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ย่าเอาออกมีไหม
อะไรที่ไม่ชอบมีไหมที่ไม่ชอบ
เออ
หนูชอบไม่ชอบอ่ะมีป่ะ
มีไหมที่ที่หนูไม่ชอบมีไหม
ถ้าไม่ชอบก็ให้ถ้าไม่ชอบก็ให้แม่ย่า
ไม่ไม่ถ้าถ้าไม่ชอบมันก็จะเอาออกไงมีไหมอ่ะดูดูดูที่มีไหมดูดูดูก่อนดูก่อน
ชอบไหมชอบไหมลูก
มีไหม ไม่มีอ๋อสรุปว่าชอบหมดโอเคอดแล้ว
ไม่มี
หรือ
แม่ย่าอดแล้ว
หรือว่าไม่ชอบก็ให้แม่ย่า
เอออด
ชอบไหม ชอบนะชอบนะลูกนะ
เขาบอกชอบหมดเลย
แบ่ง
อดเลย
แบ่งแบ่งแม่ย่าได้เปล่า
แบ่งแม่ย่าได้ไหม
งานนี้แม่ย่าอดเลยไม่ได้กินละ
ได้ไหม
อืม
แล้วอันนี้ อันนี้อันนี้ให้แม่ย่าได้ปะ ได้ไหมแม่แม่ย่าชอบกินเหมือนกันเนี่ยได้ไหมได้
อ่าไม่เป็นไรลูก
ได้ <laughs> โอ้ใจดี
ให้ให้ให้หมดเลยนะได้ไหม
อ่าน้อง อ่าไม่เป็นไรลูกน้องเนมมาเอาเอาน้องเนมไม่กินแล้วลูกนะแม่ย่าทดสอบดูเฉยๆไม่เป็นไรใจดีไม่เป็นหรอก
รอ ใจดีนะ อันนี้ให้แม่ย่า
ไอ้เรื่องหวงกินเขาไม่
เอาเอาให้ให้ให้แม่ย่าเองให้แม่ย่าเอง
นี่ให้ให้แม่ย่าที่ให้แม่ย่า
อันนี้ให้ใครให้แม่ย่า
ให้แม่ย่า
เออขอบคุณนะครับ
ให้แม่ย่า
ให้แม่ย่า
อุ้ยมีให้เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้แม่ย่าอีกแล้วมีอัน
เออเออ เออเอาเอาเอา
ให้แม่ย่าเยอะแยะเลย นี่
อดตายนะ
เมื่อกี้ให้เมื่อกี้ให้พ่อเพิ่ม
พ่อ รอดตายนะไม่ตายง่ายๆนะ
เมื่อกี้ให้พ่อเพิ่มไปชุดหนึ่งอันนี้ให้แม่ย่า
รู้จักหากินได้ อันนี้
ร้านนี้อร่อยร้านประจำของแม่
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับแหมอันนี้ของแม่ย่าเลยนะ
ร้านประจำของแม่มะลิเลยร้านนี้อร่อยมาก
เออเออครับครับ
แม่ละโอ้แม่ระวังแตกนะ
ระวังตกแตก
อืมรู้นะ
น้ำตาลสดนะคะ มีขนมทุกทีเลยแม่มะลิ
ใช่อร่อยมากเมื่อกี้ให้พ่อเพิ่มให้พ่อเพิ่มไปชุดหนึ่ง
ไม่ได้ให้ลูกคนเดียวนะให้น้องเนมด้วยแม่ย่าด้วยนะคะ
ค่ะ ให้น้องเนม
ขอบคุณยัง
แล้วก็
ขอบคุณ
ให้ขนมเอ่อ ส่งขนมให้
นี่ไม่ไม่อามเลยขอบคุณไม่อามยัง
พ่อเพิ่มกับพี่แบมแล้วใช่ไหมแม่เจอกลางทางพอดี
ค่ะครับครับ
วันนี้วันพระ
น้องเนมเก่งนะหนูไม่ดื้อนะแม่มะลิ
เก่ง
อ่ะเดี๋ยวมันช่วยยกขนมก่อนแดดร้อน
ครับ
อ่ะ
นะครับ
มา เดี๋ยวแป๊บนึงมาช่วยยกขนมก่อนมา
อันนี้วางของยกขนมก่อนแล้ว
วางบนบนบนปี๊บเลย
เนี่ยวางขนม
วางตรงนี้เลยแม่ ลองครัวไปตอนเร็วตอนนี้ไม่ได้ลองครัวมดมันเยอะ
ร้อนร้อนเออก็จริงนะ
เป็นอย่างเงี้ย
เอาไว้นี่ก่อนนะ
ก็ขอบคุณพี่สุกัญญา
ไอไอ ส้มส้มอยู่บนนี้
ม่วงกระโทก จากเบลเยียมนะครับที่
ส้มวางนี้เดี๋ยว เดี๋ยวให้เอามาส่งต่อ
ได้
เออหนูวางตรงนี้
อุดหนุนขนมแม่อาร์มมาเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลา นะ จำนวนห้าร้อยชิ้น
ช่วยกันทีนี้ได้กินอีกแล้ว
เอาวางวางสลับกันวางสลับกัน
ที่เอ่อ กัญญานะคะ
แดดร้อนเดี๋ยวละลาย
เบลเยียมนะคะ
อ่าน้องเนมเอาขนมไปกินเลยลูก
ส่งขนมมาให้อีกแล้ววันนี้วันนี้วันนี้เยอะเลยห้าร้อยชิ้นเลยนะคะห้าร้อย
ค่ะ ครับครับ กินเลยลูกแม่เขาเรียกว่าจะกินโอชิ เขาบอกแม่ย่า
อ่ากินเลยกินเลย
ห้าร้อย
เลยเลยลูกไปนั่งกินที่โต๊ะก็ได้ลูก
นั่งกินที่โต๊ะ
ขนมหนูไปด้วยหนมหนูขนมหนูด้วยเก็บไว้ลูก
ขนมเราอ่ะ
น้องเลย
อิ่มถ้าอิ่มแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ตรงที่นอนเรารู้ใช่ไหมครับ
ครับ
เสร็จแล้วน้องเนยไปเก็บไว้นะครับ
เออกินให้ นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปไปนู่น
ห้ามไปขอคนอื่นเขา
โอเค
อืม
แม่ย่าบอกว่ายังไงถ้าหิวให้มาบอกแม่ย่าใช่ไหมอะไรที่เขาเขามาขายน้องเนมอยากกินให้มาบอกแม่ย่าห้ามไปเอาของคนอื่นหรือว่าไปขโมยของคนอื่นไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจจับ
ครับ
ถูกไหมครับอ่าหิวแล้วให้มาบอกแม่ย่านะครับโอเครู้เรื่องนะโอเคอ่าไปนั่งกิน
แม่
ครับ
โดนโดนของ
ใคร ไม่มีใครโดนอะไรหรอกอย่าคิดเองเออเองบอกแล้วไปไปนั่งกิน
ผมอยากอ้วน
กินให้อิ่มครับ ผมอยากอ้วนก็กินเยอะๆจะได้อ้วนๆนะ
เออไปเถอะเออ ไปนู่นเลย
พี่หนุ้ยนะ
กินเมื่อเช้ากินข้าวกัน
แม่ซื้อ แม่ซื้อมาให้เขา เนี่ยพี่หนุ้ยอันนี้อร่อยพี่หนุ้ย
ได้ขอบคุณครับเอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเลย
โถ ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่หนุ้ย
ได้นี่แหละเดี๋ยวให้อาร์มแช่ต้องแช่ใช่ไหมโอ้แต่มันยังร้อนอยู่เลย
ร้อน
อันนี้คือน้ำตาลสดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่น้ำตาลสด
ร้านนี้อร่อยพี่หนุ้ย
อาร์มใส่ไม่ได้ว่ะ เดือนกว่า
อืมสวยนะเนี่ย
คือเราเขารถดีๆแต่เขาไม่มีเวลาใช้แล้วไงมันสมัยก่อนเขาพอมีเวลาใช่ไหมตอนหลังเขาติดนู่นนี่นี่เขาก็ต้องไปกับรถตู้ตลอด
ใช่ ใช่ค่ะ ไปตู้ตลอด
เนี่ยเพิ่งตื่นมาเดี๋ยวไปอีกแล้วอะไรเงี้ยจริงๆวันนี้จะไม่อยู่กันพี่จะไปพี่จะขึ้นทางทางอีสานตอนบน
เหรอ โอ้โห
แต่เผอิญเคสนี้ถูกยกเลิกแล้ว
วันนี้วันนี้วันพระ
นี่วันพระ
ไม่ใช่วันนี้นะครับแต่วันที่เคสถูกยกเลิกด้วยไง
อืม
จริงๆเราจะไปเคสที่นู่นเผอิญตายแล้ว
ตตายก่อน
ตายก่อนก็คือเราเคยพูดว่าจะต้องตายภายในอย่างนี้เนี่ย
อ
แล้วถึงเวลามันืจะถึงอีกไม่กี่วันแล้วทางนักข่าวถามว่าทำไมไม่นั่นอ่ะ
ม ค่ะ
ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อพี่หนุ่ย
ตายให้ไอโยเก็บเสื้อผ้ามาจะขึ้นรถแล้วเอากลับ
เหรอ อ๋อพี่หนุ่ยจะต้องพัดกันขับรถกโย
ถ้าถ้าตอนนี้ไม่มีใครเพราะต๋องมันต๋องมันไปขายเตี๋ยวแล้วไง
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช่
แต่ก่อนไอ้ต๋องมันอยู่ช่วยพี่มัน
ใช่ค่ะ
อะไรนี่
นี่เลยพี่หนุ่ย หนูแยกมาเลยให้ป้ายาสามกล่องแบ่ง
โอ้ขอบคุณมาก
ใส่หมูหยอง
กัน
นี่แหละให้ไปย่าไปเลยเนี่ยให้ย่า
คนละสองกล่องสอง ไม่หนูให้ไปหมดแล้ว
อ๋อให้ไปแล้วเหรอ
โยบีหนูให้แล้ว
อืม
แล้วก็หนูจะแยกมาให้พ่อเพิ่มตรงที่บ้านเขาเมื่อกี้แล้วก็พี่เบม ค่ะใช่ใช่
เองไม่ใช่พ่อใช่แม่ตัวเอง
ต้องนั่งดูแล
ต้องมันต้องมาต้องดูแบบเนี้ย
อืมจริง
บางทีมันก็เหนื่อยก็ต้องเห็นใจยาย่ามั่ง
เช็ดเช็ดเช็ดนะ
ยาย่าอาจจะปากไวเลยนะแต่เขาทำมาตลอดเป็นปีเลยนะ
อืม ใช่
ให้คนอื่นตามคนอื่นตามได้ไม่กี่วันไม่เอาแล้วนะ
ไม่ส่งปีแล้วเลิกว่าย่าดูรัตนามาเนี่ย
ก็ใช่เดี๋ยวประมาณปลายปลายปลายปีสี่หก
อ๋อก็น้องอามานี่ก็เกิดเท่าไหร่แล้วแต่น้องอามาเนี่ย
ปลายปีสี่หก ปลายปีสี่หกอ่ะรัตนาผมเล่นรัตนาประมาณสัก
อืม
ตุลาตุลาพฤศจิกาปลายปีสี่หกอ่ะ
อื ม
เริ่มดัง
จนหายจนรู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่องหรอกเขาอย่างนั้นแหละ
ทุกวันนี้ยังแบบ
แต่จากที่ไม่พูดจะเป็นพูดแล้วเล่นแล้วก็เสียงมีนู่นมีนี่มาก็จะหน้าตรงหน้าต่างอ่ะ
พูด อ่า อ่าจริงจริง
นั่นแหละ
เนี่ยเห็นว่าเอาไปออกช่องเองอะไรเองแล้วนะ
เริ่ม เอ้ยไปไหนกันอ่ะ
อืม